สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้
โอเคอ่ะทุกคนแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงนะ
โอเค เริ่มที่ก้าแล้วกันนะครับก็ก้าพุ่มกับขาสวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ นักแสดงครับ นักแสดง
ไม่ไม่มีอะไร
ก็ก็สงสัยว่าโทมัสพูดอะไร
ทำไมนักแสดง
ทำไมต้องบอก
ก็พี่ก้าวบอกพี่ก้าวเป็นผู้กำกับ
อ๋อ สวัสดีครับ ก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ เป็นนักแสดงเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก่อนละ
ไปก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นจอย นักแสดงเหมือนกัน
สวัสดีครับแพทครับรับบทเป็นไทป์ครับ
ใช้กับอีหลันดังหน่อยนะ
ครับ สวัสดีครับ เฮียครับรับบทเป็นเซฟครับฮะ
ไม่ใช่
เอ้เอาใหม่
ครับเซฟครับแล้วมันเป็นเฮียครับ
ครับผมอูครับรับบทเป็นเรียวครับ
สวัสดีครับป๋อครับรับบทเป็นพันลีครับ
สวัสดีครับตีตีครับรับบทเป็นใกล้ใจครับ
อ่ะวันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วใจหายไหมคะ
ใจหายมากเหมือนกัน ใจหายไหม
คือ
ใจหาย
รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างไปไวมากเลยครับ เวลาผ่านไปไวเนาะ
มาก
ไวมาก
ความรู้สึกมันเป็นยังไงพอเพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกจนวันนี้อะไรเงี้ย
อืมก็ว่ามันคือ จุดเริ่มต้นของน้องๆมากกว่าก็คิดว่าพอมันเป็น อี พี สิบสอง แล้ว มันเหมือนจบกี่หมื่นฟ้า แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงกี่หมื่นฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหมือนลูกๆเราอะเนาะมันพามากันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ได้รับ feedback มาแบบอืมเกินความคาดหวังไปมาก ๆ จริง ๆ ก็เลยรู้สึกใจหายด้วยและรู้สึกยินดีด้วยที่ที่ถึงวันนี้ อืม
โทมัสกับก้องเหรอครับกับการเดินทางของกี่หมื่นฟ้า
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบว่าดีเกินคาดไปมาก ๆ เลย ครับก็ถึงแบบกี่หมื่นฟ้าจะจบก็แบบอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตามทีมนักแสดงทุกคนแล้วแบบต้องขอบคุณแบบทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่แบบตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ครับ ก็รู้สึกเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนคิดกลับไปตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มเนาะ ก็คือหลัง ดี เอ็ม ดี Friendship รู้สึกว่าพวกเราพัฒนากันเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดงแบบการสื่อสารหรือแบบเอ่อการอยู่ด้วยกัน รู้สึกว่าแบบการที่ทำงานกับน้องก้องแล้วมันมันสบายใจ มันมันไม่มีอะไรแบบผิดไปเลยอะรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้ทำงานกับน้องก้อง แล้วก็ขอให้ทำงานไปต่อๆไปนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาคนอื่นด้วย
อ่ะ
ครับ
เซฟคิดว่ามันคิดเคยคิดไหมคะว่าซีรีส์นี้มันจะมาไกลได้ขนาดนี้
จริงๆเอ่อคือเราก็แบบคิดครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ไกลเท่านี้ครับผมโอ้ยเสียงไม่มีเสียงเสียง
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการเดินทางที่ว่าเออมันมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อ่าถ้าพูดตรงๆเลยคือจริงๆแบบ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้รับโอกาสแบบเข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างนี้ เพราะแบบมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้รับโอกาสนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็เอาจริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้ว เวลาเราแบบเข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแสดงเราก็จะคาดหวังอะไรแต่ว่าพอกระแสตอบรับมันมากขนาดนี้มันเกินกับเกินกับที่เราแบบคาดหมายมากๆครับ มันมันดีใจมากๆครับ ที่ได้เข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้า
ตีตีป๋ออะค่ะได้แบบเช็ค feedback กับแฟนๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันครับ ที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่ากระแสตอบรับแบบเกินความคาดหมายขนาดนี้อืมก็จริงเราเช็คตลอดครับว่า feedback เป็นยังไง แล้วก็ รู้สึกว่าชื่นใจมากๆเวลาอ่านแบบคอมเมนต์หรืออ่านแบบ feedback อะไรต่าง
เช็คตลอดแบบเป็นตำรวจเหรอ
ๆเป็นเป็นกันทุกคนนะพี่
อ๋อ
ตำรวจลงตำรวจลง
เตียต้องพูดดังนิดนึงนะ
ได้ครับ ก็รู้สึกว่า
เมื่อตีดังขึ้น
ตี
อ๋อ
เราลง
อ๋อโอเคขอโทษครับ ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกี่หมื่นฟ้าครับผม ใช่ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกี่หมื่นฟ้ามาถึงทุกวันนี้ครับครับ
เบาลงเรื่อย
เออบอกพอบอกว่าดังคือดังคำว่าได้โอเคแพ้กับอินนะครับ เป็นไงว่างกองนี้สนุกสนานแค่ไหนเล่าให้ฟังสิ
ค่ะสำหรับอินก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามารับบทจอยในเรื่องกี่หมื่นฟ้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์ของเรา Impact ขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงแบบ อี พี สิบสอง ที่กำลังจะจบในวันนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในกองคือสนุกมากๆ ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ครูก้าด้วย คือแบบทุกคนแบบ enjoy มากๆเลยในกองถึงเราจะแบบโดนสวด <laughs> แต่ก็คือสนุกจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
อืมแพ้นะคะผม
เอ่อผมก็ขอขอบคุณพี่ก้าแล้วก็พี่ออฟมากเลยนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลยเป็นอะไรใหม่ๆอะครับที่ทำให้ผมเติบโตขึ้น แล้วก็แบบเวลาที่แบบเห็นแบบทุกคนเห็นเราอยู่บนหน้าจอผมรู้สึกแบบมีความสุขนะครับแล้วก็พอเห็นพี่ๆทุกคนชอบหรือว่า enjoy ครับผมก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าที่ทำที่พวกเราทำมามันแบบมันสำเร็จแล้วอะครับ
เอาจริง ตอนนี้คืออยู่ในโหมดซึ้งกันสุดๆ
โอ้
ใช่ไหมแม่เอาเรา
เอา เออคึกคักหน่อย
เอา energy เรากลับมากันเถอะ เนาะ ทำยังไงดี
ไม่เป็นไร หมายถึงว่าถึงซีรีส์จะจบไปแล้วอย่างที่ครูก้าบอก แต่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น
ใช่มันเป็นการเริ่มต้นของน้องๆ วันนี้
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นแบบทุกคนมาส่งขึ้นบันไดอีกหนึ่งขั้น
อืม
เนาะแล้วก็
อืม
อย่าเพิ่งซึ้งก่อน มันยังไม่จบ
เออ
แน่นอน
อ่ะ
นะ
ไม่เอ้ย
วันนี้แฟน
อะไรเอ้ย
ฮะ นั่นนั่นนั่น
ๆเราจ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะพี่โท
พี่โท
พี่โท
ยืน
เราจ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะ
พี่โท ก็ว่าจริงๆอ่ะพี่โทควรจะยืนไกลๆไมค์หน่อย
เราสลับที่เหรอ
ขอโทษครับ หรือว่าเราไปอยู่ตรง
เราเราจ่ายเงินให้ครูได้ตรงนี้เลยนะ
ไม่คือคือ
หมายถึงว่ามันยังดูออนมันยังดูย้อนหลังได้อยู่
คือแบบ ใช
อะไร
่
อ่าใช่
แล้วล่ะ ไม่
แน่นอน
ใช่
เรายังไม่ฉาย อี พี สิบสอง ค่ะตอนนี้
อ๋
ใช่
มันก็
อ
ใช่
จะยังไม่จบไงคะทุก
ใช
อ่
คน
่
yes yes
า
ไม่แต่ความเลิกลักของพี่โทเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ถ้าไปดูในคลิปมีใน TikTok แน่นอนที่หันกันอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ไม่ใช่แค่มาดูกับแฟนๆตอนสุดท้ายเท่านั้นมีโชว์มาด้วยใช่ไหมมีเตรียมเซอร์ไพรส์ต่างๆอ่ะ
ใช่ครับ
กล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่โทจะ
เออ
spoil
อย่าเพิ่งนะพี่โท
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับก็ เราก็มีบอกกันไปบ้างแล้วว่า
จะมีโชว์
จะมีโชว์แล้วเราก็บอกไปแล้วว่า
จะโชว์อะไร
ไม่ไม่ใช่ เราบอกไปแล้วว่าเราสองคนก็มีเพลงเหมือนกัน
อ่
ใช
อืมใช่ใช่
า
่
ใช่
ก็ก็จะเพลงของพวกเราสองคนก็จะมาใน อี พี นี้นะครับ ก็ ใครยังไม่เคยได้ฟังสดๆก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็อาจจะร้องเพลงให้ฟังสดๆใน
เราก็อ่านเหรอ
เราต้อง
เฮ้ย
เรามีละอะ
เรามี
ถ้าหนูมาถึงขั้นนี้แล้วบอกมีค่ะ
ไม่เป็นไรเราจะได้โชว์ไงเออเป็น
ใช
ใช่ค่รับ
เพลงเรา
เป็นเพลงเรา
เป็นเพลงแรกของพวกเราเลย
อ่
อ่า
ก็
า
ฝากฝากเพลงของพวกผมแล้วก็ฝากเพลง โอ เอส ที ทุกเพลงของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะ
อ่
จริงครับฝาก
ครับ คือบ
า
ด้วยครับ
อกเลยว่าแบบทุกเพลงเพราะมากๆจริงๆหมดแล้ว
อืม อ่า
ก็คือโยงเข้าเพลงเราเลยว่าทุกเพลง
ว่า
เพลงเราชื่ออะไรเอาเอาแค่ชื่อก่อนเอาแค่
ทุกเพลงเพราะ
เฮ้ย
ชื่อบอกได้ปะ
เอ้ย
บอกได้ไหม
บอกได้ปะ
บอกได้บอกได
เออบอกได้อ่า
้ อ่าอันนี้ต้องหันไปหากล้องแล้วบอก
อ่า
ไม่ดีกว่าเนาะอ่ะบอกบอก
เอาผู้กำกับสั่งไม่ทำหรอโอ้
เอ้ย
อ๋อตอนนี้อยู่นอกกองครับตอนนี้อยู่นอกกอง
เอ
เอ้า
อ
เฮ้ย
ทำครับทำครับทำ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 ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับคุณโทมัส
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลง เป็นแฟนฉันแล้วนะ
อ่า
อ่า
นี่คือชื่อเพลงหรือถาม
เป็นเป็นชื่อเป็นชื่อเพลงครับผม
อ่าไปชื่อเพลง
แต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับชื่อว่า In a Relationship ครับ
อ่า
อ่า
โอเค
อ่ะ ตอบว่าอะไรคะ ชื่อเพลง
อันนี้อันนี้เป็นเป็นชื่อเพลง
อ่ะ ส่วนที่ปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงของพี่อู๋
อ่า
ไงคะวันนี้จะได้ฟังไหมคะ
ก็วันนี้ก็จะได้ฟังด้วยครับ
เฮ้ยบอกเลยเหรอ
อ้าว
ว่าห้ามบอกนะรู้ไหม
หนูหนูบอกไปเยอะกว่าเพื่อนเลย
ร้องคู่หรือร้องเดี่ยวคะ
เฮ้ย
เอาเขารู้หมดแล้วพี่อู๋
ไม่ก็จะมีโชว์รอดูโชว์เลยค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ร้องพูดร้องเดี่ยวไม่รู้แต่ร้องไห้แน่นอนล้อเล่นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่นครับล้อเล่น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 
ใครจะร้องไห้บ้างวันนี้
ผมไม่ร้อง
อ่า
ผมไม่ร้อง
อ่า
รู้จัก digital footprint ไหมลูก โอเคของพี่บอกก็มีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับมีปล่อยเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงครับเพลงใกล้ใจครับ
อืม
ใกล้ใจครับ
ใกล้มากไหมคะ
ก็ก็ใกล้อยู่ครับ
เป็นเพลงของตีตีหรือเปล่าใกล้ใจ
เป็นชื่อของตีตีครับ
ในเรื่อง
ในในเรื่องในเรื่องในเรื่องครับก็เอามาทำเป็นเพลงครับ
เนาะเอามาทำเป็นเพลงให้เราเดินเคียง
อืม
เนอะ อุ๊ย
สานต่อหรือเปล่าคะเพลงเก่า
สานต่อยังไงนะคะ
ต่อหรือเปล่า
คือหลายคนลุ้นว่าแบบเออจะมี
ว่า
part
น้องๆจะมีอะไรต่อหลังจากนี้ หนูบอกได้คำเดียวว่า รอ line up <laughs> ให้รอ line up ดีกว่า แล้วก็รอพี่ออฟดีกว่า อันนี้อาจจะอยู่นอกขอบเขตของหนูไปนิดนึง แต่ก็รอลุ้นได้เลย คิดว่าเร็วๆนี้ เราจะได้รู้ line up ไม่ใช่แค่ของฝั่งเด็กๆฝั่งนี้ แต่ว่าทั้งหมดในดูมันดิเลย
แฟนๆจะต้องเตรียมปุ๊เตรียมอะไรไว้ไหมคะเพราะว่า
แฟนๆเตรียมอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นรอยยิ้มให้ตัวเองและให้พวกเรา
อย่าง อี พี สิบสอง วันนี้ที่เราได้ดูกันมันมีอะไรพิเศษไหม
มีก้าวว่า จี พี สิบสองเป็นมันเป็นบทสรุปเนาะแล้วก็ก็คิดว่ามีทุกอย่างที่เคยมีมา ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ด
อืม
มีทุกอย่างที่เคยมีมา แต่ สิบเอ็ด ในอีก สิบสอง จะน้อยหน่อยเนาะ
บทสรุปมันจะเป็นยังไง
บทสรุปมันจะชื่นมื่น ชื่นมื่นนี้มันเก่าไปไหมคะ
อ่าอ่า
มันจะ happy เนาะมันจะ happy มั้งหนูคิดว่ากี่หมื่นฟ้า คอนเซปต์มันก็คือการสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนจะได้รอยยิ้มนั้นกลับไปเหมือนกัน วันนี้ทั้งคนที่มาดูที่นี่แล้วก็คนที่ดูทางบ้าน หวังว่าจะมีความสุขกับ อย่าเรียกว่า อี พี สิบสอง เลย กับกี่หมื่นฟ้าไปอีกนานๆเลย
ทุกคนจะได้ยิ้มแฉ่งครับ
ยิ้มยิ้มกบครับ
ยิ้มยังไงครับ
ยิ้มยังไงอ่ะ
หนูต้องทำท่าให้ดูด้วยคนอาจจะไม่เก็ตลูก
อืมอืมอืม
อ่ะมา
คนเราจะแพ้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
น่ารักใช่ไหม
จะมีแบบ
อ๋อโอเค ถ้าเรื่องของแฟนมีตตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่ว่าจะต้องมี
อ่า อุ้ย
อ่าจะต้องมี
และ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆอะค่ะต้องต้องรอทางค่ายเป็นคนประกาศก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะนานจนเกินไป
อืม
จะได้มีแฟนมีตของพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าแน่นอน
อ่าแล้วถ้ามีต้องแบบให้พี่ๆทุกคน
อย่างวัน
ไปดูพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นถ้าไม่มีใครไปดูเดี๋ยวมันจะเหงาไงเพราะว่า
ใช
ใช่ไหม
่
เราอาจจะอยู่กันแค่แบบแปดคน
อืม
น่ารักดี
เออ
เอา
เป็นแบบแฟนมีตแบบ introvert
อ๋อ
feel private fan meet
มีไปแบบแฟนมีตมีกี่คน
ใช่
แปดคน
<laughs> น่ารักเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นคนดูให้
เอ้ย
เอ้า
เออ
อ่า
เอ้ยแต่
ปอยสุด
อันอันนี้กินแรงเพื่อน
ไม่ได้กินแรงก็แบบเป็นคนสนับสนุนไง
<laughs> อ่า
อ่ะอย่างวันนี้ก็มีแฟนๆต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยจะมีโอกาสที่ไป
อ๋อ
fan meet ต่างประเทศบ้างไหมคะแก๊งแก๊ง
ก็ว่าตอนนี้อยู่ที่การพูดคุยกันมากกว่านะตอนนี้พอ พอมันพอพอซีรีส์กี่หมื่นฟ้าจบลงแล้ว ก็จะมีงาน แฟนมีตต่างๆติดต่อมา ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนหรือไปที่ไหนมากกว่า แล้วก็เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าตอนนี้พอจบปุ๊บก็จะมีงานน้องต่างๆเข้ามาอีก ก็ต้องดูคิวดู ว่าเราจะไปกันยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรรอติดตามนะคะ
อ่ะ อ่ะให้ฝากถึง อี พี วันนี้นะคะ ว่าแฟนๆจะได้ชมอะไรและ
ความพิเศษ
ฝากถึง ความพิเศษ
เออ special อี พี มีไหมฮะ คิดไว้ไหมครับว่าจะทำ special อี
เอาจริงๆออปชั่นก็พูดว่า
พี เออพูดว่า
ตอน อี พี แรกว่า ถ้ากระแสดี
เออใช่พี่ออฟพูดไว้นี่นะ
จะมีพูดว่าอะไรไงนะครับ
พี่ออฟบอกโอ้ยกล้องเหรอ
ครับ
พี่ออฟบอกว่าถ้ากระแสดี
อืม
จะมี อี พี พิเศษให้
อ่
อ่า
อืม
า
ใช่ไหมนะใช่แหละ
ไปไปไปทวงอ่ะไปทวงยังอ่ะไปทวงยัง
อันนี้เราไปทวงยังไปทวงยังไปทวงยัง
เอาจริงๆก็ทวงแล้ว
อ่าแล้ว
เออ
คำตอบที่ได้มา
คำตอบที่ได้มาก็ เป็นไปได้สูง
เอ
อ่า
อุ้ย
อ
วันนี้ก็เป็นทวงทวงผ่านสื่ออีกทีหนึ่ง
ก็เป็นไปได้สูงค่ะทุกคน เป็นไปได้สูง
อันนี้อาจจะเป็น final ที่มี final อีก
เออ
ก็ได้ค่ะแต่เอา final นี้ก่อน
อ่ะงั้นฝากถึง
ขออนุญาต final นี้ก่อน
อ่ะฝากถึง final วันนี้แฟนๆจะได้ดูอะไรบ้างคะ
อ่า
จะแบบมีความพิเศษอะไรบ้าง
ก็คิดว่าก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว มันจะครบรสใน
ค่ะ
อี พี นี้มากๆเนาะแล้วก็มีทุกคู่
อ่า
เลย แล้วก็ เน้นไปทางหมื่นฟ้าที่รักที่ เอ่อจะทำให้ทุกคนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ชีวิตคนเรานี่นะ มันจะต้องได้เจออะไรแบบนี้แหละทุกคน
อ่า
ใช่ไหม อ๋อครบครบ
อ่ะ
เฮ้ยเป็นกบเลย
เฮ้ย
อ่ะพี่พี่โทกับพี่ก้องครับวันนี้
อ่ะเราฝากหน่อยให้อาจารย์ตัวแทนนะ
ครับผมใน
แสดง
อ๋อโอเคฝากทั้งซีรีส์นะครับก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกผมมาตลอดตั้งแต่
อืม
อี พี แรกแล้วก็แบบก่อน อี พี ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยสนับสนุนคอยแบบปั่นเทรนให้พวกเราคอยแบบคอย support ให้พวกเราอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบ food support หรือแบบอย่างอื่นๆก็ตามนะครับเอ่อพวกผมแบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็แบบได้มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับ ก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ ที่แบบทำให้เราได้มีการมองเห็นมากขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณพี่ก้า พี่ออปชั่น พี่ทีมงานทุกๆท่านครับที่คอย support พวกเราแบบคอยให้พวกเราแล้วก็คอยทำงานให้กี่หมื่นฟ้าออกมาเป็นกี่หมื่นฟ้าในตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากซีรีส์หน่อย
ครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ ถึงซีรีส์จะจบไปแล้วแต่เราก็
ยัง
ยังไม่จบ ถ้ามันจบไปแล้ว เราก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยทาง ไอชี อี นะครับผม แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนที่คอย support พวกเรา แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบมางาน busking ของพวกเราทั้งสองรอบด้วย ก็คือว่าแบบคือมันเกินคาดไปมากๆ คือว่าไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาหาพวกเราแบบทุกคนเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่แบบเอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบคอย support พวกเราตลอดมาครับ
วันนี้อยากได้เทรนเท่าไหร่เราทำสถิติ
วันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ อ่ะพี่โทตอบสิ
เราอยู่อย่างนี้เหรอ
ครับพี่ก้าครับ
หนูอยากได้อันนี้หนูพูดง่ายๆ หนูอยากได้หนึ่งได้สองได้สามหนูอยากเอาเลขไหน
เอาเลขไหนพี่โท
คือเมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าถ้าถึงล้านเราจะมีภารกิจ
ค่ะ
อ่ะ
ไปจนถึงเจ้าของค่ายที่จะต้องกระโดดลงบนน้
เออวันนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูถึงเท่าไหร่หนูจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห
ต้องเลือกคนที่สามารถตอบและทำได้นะ
ำเราเชื่อใน
ตัว
ด้อมนักสู้ของเรา
เออเอาแล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามค่ะเลือก
ได้
มาอยู่ตรงนั้น
ออกไป
นี่ไม่ไม่
โอ้ยใกล้มากเลย
เอ๊ะ
อ่ะบอกได้เลยไม่เป็นไร
เอา
แฟนเราก็นักสู้ไม่แพ้เราอ่ะเร็ว
มา เราเชื่อใจในแฟนๆทุกคน
ได้ครับ
ได้พูดไปเลยน้องก้อง
ได้ครับ
ก็แบบน้องก้องแบบอ้อนเก่งไง
อ่า
อ้อนแฟนๆเก่ง
ได้แต่ว่าพี่โทเป็นคนคิดนะว่า
ครับ
ถ้าถึงแล้วพี่โทจะทำอะไรต่อ
ได้
ได้ครับงั้นขอสักสองล้านนิด
อ่า
ได้ไหมครับผม
อ่าอ่ะสองล้านทำอะไร
งั้นแบบกล้องแบบกล้องกล้องอ้อนพี่ๆหน่อยว่าแบบถึงสองล้านขอให้ถึงสองล้าน
ลูกจะทำอะไร
เดี๋ยวอ้อนอ้อนก่อน
นะครับโอเคพี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็น
พี่โทอย่าแกล้งน้อง
พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็นซีรีส์กี่หมื่นฟ้า อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ปั่นเทรนด์ด้วยกันแล้วนะครับก็รอบนี้แบบขอเทรนด์สักสองล้านได้ไหมครับ
ครับผม
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่โทก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม
เออ
อ่ะ
เราก็ยังต้องเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยความสนุกใจจอย
จอยจอย
ครับ
สนุกสนุกเนาะ
อืมอยากให้พี่ๆจอยๆไปด้วยกันนะครับ
เออ
อืมแต่ถ้าถึงแล้วพี่โทอะไรนะพี่
อืม
ถ้าถึงแล้ว
โทพี่โทคิดมาแล้วนี่
พี่จะทำอะไรดี
เราเราทำคนเดียวเหรอไม่ให้มันต้องรับผิดชอบร่วมกันเปล่า
อืม ใช่ป่ะ
ทุกคนทุกคนทำหมดครับรวมถึงพี่
ใช่
ฮะ
ก้าด้วย
อ่ารวมถึงใครอีก
พี่
เดี๋ยว
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอย่าเพิ่งแล้วกันเดี๋ยวชวนเดี๋ยว
เอาจริง
อย่าเพิ่ง
ชวนพี่เขาก่อน
อันนี้ไลฟ์สุดๆคือมันไม่ใครใครรู้เลยกับสิ่งนี้
เออ
อย่าเพิ่ง
อ่ะทำอะไรคะพี่โท
เอ่อทำอะไรดีแบบเอ่อพวกเพื่อนๆอยากทำอะไรไหมครับ
เออ
เอา
แบบมีไอเดียอะไรไหม
ก็ประชุมกันตรงนี้เลยเหรอ
ใช่รู้สึกว่าโอ้โหมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออหน้าพี่อู๋เหมือนแบบคิดอะไร
อ่า
แบบเอออยากพูดมากเลย
ออกแล้วอะ ดูยิ้ม
เออคือถ้าถ้าถึงใช่ไหม
แต่ว่า
อืม
ถ้าสองล้านเนาะ
แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมานะขอแบบ recheck ก่อน
เอางี้เอางี้ไปไปไป recheck กันก่อนแล้ว
ไป
ได
ก่อนที่ก่อนที่จะถึงก่อนที่จะถึงการ
โอ้ จบแล้ว
ไปทำงานกลุ่มก่อนอ่าโอ
ดูเออ
ใช่
ไป
เค
ใช่เดี๋ยวเรามา
ไปนี่แล้วค่อยหนูค่อยโพสต์บอกกันเออไปค่อยตกลงกัน
เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะทำอะไรบนเวทีเนาะ
ได้เลย
เออ
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เออ
นั่นแหละ
อ่ะ
โอเค
ว่าจะพยายามนะลูก
ได้เลยครับขอบคุณมากมากนะครับพี่ๆทุกคน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบขอบคุณพี่นักข่าวด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่ได้พี่ๆก็ไม่ถึงขนาดนี้นะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอกล้องนี้นะคะภาพนิ่งกล้องนี้หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม